โดเรม่อน ตอน ซึเนโอะเป็นพี่ชายในอุดมคติ
Hi โนบิตะโดเรมอน
หืม
จะเออ ฮะ
หืมใครอะ
อ่ะไหนใคร
ไม่รู้
ฮะ
ฮ่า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  Hi how are you
อ่ะอ่ะเออเด็กคนนั้นนี่
ฮ่า
เฮ้ยเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนอะพูดภาษาอังกฤษซะด้วยดิ
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า
เอ๊ะรู้จักกับพวกเราด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้เฮ้เจอแล้วเจอแล้ว
ออกมาเดินเล่นคนเดียวแบบนี้มันไม่ดีนะ
ฮะเอ้ย
เดี๋ยวเกิดหลงทางขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
อ๋อ
ซึเนโอะ
ผมมันไม่หลงทางง่ายๆหรอกนะ
เอาเถอะนะกลับกันได้แล้วนะ
อืม
ตามไปดูเหอะ
เออเออ
อ่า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 อุ๊ยเจอคุณครูอ่าพี่ว่าไปทางนี้ดีกว่านะปะ
เอออะไรอ่ะ ไอ้อะไรอีกอะ
เอ้ย ทำชัก
เออซึเนโอะ เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะนั่นนั่นเอ๊ะ
เออเออคือคือเออเออเออ
ซึเน อ๋อซึเนสกุจังซึเนสกุใช่ไหม ไอ้ชิซึกะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เห็นแค่พักเดียวโตขึ้นตั้งเยอะเลยนะ You too ฮ่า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 
อ๋อจริงสิน้องชายของซึเนโอะนั่นเองอะ
ภาษาปากี
แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
เออเออเออใช่แล้วล่ะคุณลุงน่ะไม่มีลูกก็เลยรับไปเลี้ยงเป็นลูกไง
ถึงเมื่อวานนี้อะจ้ะ
ฮะ เหรอเอาแล้วเราไปแล้วเหรอ
ไปเถอะไปเถอะไปแล้วนะ อืม
อยากคุยด้วยอีกสักกระติ๊ดนึงอะได้เปล่าแหม
เฮ้ยฉันกำลังรีบอยู่นะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ยน้องชายของซึเนโอะมาญี่ปุ่นคิดถึงจังเลยนะเนี่ยโอ้อยากเจอ
คือว่าดูท่าทางแปลกๆชอบกลอยู่อะ
ฮะแปลกอะไรล่ะ
อ้าวแล้วทำไมผมถึงต้องได้ห้ามออกไปข้างนอกคนเดียวล่ะครับ
ก็ก็ก็เพราะว่านายเพิ่งจะมาถึงยังไม่คุ้นกับถนนหนทางไง
ทำไมอะครับ
ยังไงก็เถอะนะทำตามที่พี่บอกกันแล้วกันไม่ต้องถามมาก อืม
อะไรเหรอ ที่บอกว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษา
คือว่าเซเนสุกุนะอยู่กับคุณลุงที่นิวยอร์กนะ บ้านฉันเองก็รวยอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังแพ้บ้านของเด็กคนนั้นอยู่ดีอ่ะ ที่สวนนะนะมีสระว่ายน้ำกับสนามเทนนิสด้วยล่ะ สุดสัปดาห์นะก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปที่รีสอร์ทที่แคนาดาด้วยเครื่องบินเจ็ตเชียวนะแถมยังรู้จักดาราหนังฮอลลีวูดตั้งหลายคนเลยด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นายมาเนี่ยนายจะมาทำอะไรกันแน่เนี่ย
แหมนิสัยเสียพูดออกมาจนได้นะเราเออขอโทษเป็นเพราะนิสัยอย่างนี้แหละฉันถึงได้อยู่ลำบากแบบนี้น่ะ
อ๋อแล้วยังไงล่ะ
คือว่าฉันเขียนจดหมายโต้ตอบกับน้องชายอยู่ตลอดเวลาบอกว่า ผลการเรียนของฉันอยู่ในระดับท็อป ฉันเล่นกีฬาก็เก่งเป็นขวัญใจของคนทุกๆคนในเมืองนี้มีเด็กผู้หญิงมาชอบเยอะแยะขนาดใจแอนที่ป่าเถื่อนก็ยังยอมก้มหัวให้กับฉัน
เอ้ย ครับสวัสดีครับ
อ่าคือว่ามันมีส่วนจริงอยู่บ้างก็เถอะนะแต่ว่าฉันเขียนโม้จนเกินไปอ่ะ
อ๋อยเออ
เพราะงั้นนะหมอนั่นก็เลยปักใจเชื่อว่าฉันเป็นพี่ชายที่วิเศษที่สุดในโลกเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไม่น่าล่ะถึงไม่ยอมให้เขามาพบกับพวกเราอ่ะ
กลัวว่าจะถูกจับได้น่ะเอง
ถ้ารู้ความจริงเขาแล้วก็ซิเนสกุคงจะผิดหวังแล้วก็ดูถูกฉันแน่ๆเลยล่ะเสียหน้ามาก
อืมมันก็ไม่แน่ด้วยนะว่าจะดูถูกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอกต้องดูถูกฉันแน่ๆเลยล่ะเพราะงั้นฉันก็เลยไม่อยากจะทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาน้องชายไม่ว่าเมื่อไหร่นะฉันก็อยากจะเป็นพี่ชายในอุดมคติอ่ะ ขอร้องเถอะนะระหว่างที่น้องชายฉันอยู่ที่นี่ช่วยจัดฉากให้ฉันดูดีหน่อยได้ปะ
จัดฉากงั้นเหรอ
ก็อย่างเช่นมองดูฉันด้วยสายตาที่ชื่นชมว่าฉันเป็นอัจฉริยะแล้วก็ยกย่องอะไรทำนองนี้แหละ
โอ้โห โอ้จะเอ๋ย
นะได้โปรดเถอะนะฉันไหว้แล้วนะ
จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรกันเล่าคนเขาอุตส่าห์ยอมยกมือขอร้องทั้งทีนะอุตส่าห์ไหว้แล้วนะการชมเชยฉันมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆเองไม่ใช่หรือไงฉันคิดผิดจริงๆที่มาขอร้องพวกนายเออไม่มีความเป็นเพื่อนให้กันเลยสักกระติดหนึ่ง ช่างเถอะฉันจะไปขอร้องคนอื่นก็ได้ไม่สน
เอ๋ย เอาแต่ดีๆทั้งนั้นเลยโธ่
ทุกคนจะยอมทำตามหรือเปล่านะ
คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะอ่ะลองดูหน่อยก็แล้วกันนะ
เล่นละครพนันนะฉันไม่มั่นใจเลย
ฉันคิดว่าการหลอกลวงคนอื่นน่ะมันไม่ดีหรอก
ว่าไงนะถึงจะเพื่อน้องแกแต่ฉันยอมก้มหัวแกแบบนี้มันจะดีละเฮ้ยน้อยทุเรศที่สุด
ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้อะอย่านะ
เฮ้ยหยุดเลย
อ่ามันก็กะแล้วใช่นะแต่ว่ามันก็เรื่องปกตินั่นแหละ
ช่วยดัดนิสัยได้ดีเลยล่ะ
เฮ้ยหายไปไหนนะเนี่ยมันหายไปไหนใจเราก้มหัวมันโอ้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทุกคนใจร้ายชะมัดเลยแค่ชมเชยเราหน่อยไม่ได้เลยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยคุณครู
มาพอดีเลยครูกำลังจะไปบ้านเธออยู่พอดีนะพักเนี่ยผลการเรียนของเธอเริ่มแย่ลงแล้วก็เลยว่าจะไปคุยกับผู้ปกครองเธอสักกันหน่อย
จี้งานเข้า
ไงซึเนสกุ
ฮ่าหวัดดีครับ
อ่าเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยสักนิดเดียวนะ
คือว่าคืนนี้จะมีงานปาร์ตี้เพื่อต้อนรับผมพี่ต้องมาให้ได้ด้วยนะ
ปาร์ตี้ต้อนรับ ซึเนโอะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋ออ๋อเปล่าครับแม่ที่ญี่ปุ่นชวนให้จัดนะฮะ
อ๋อก็ก็คงอย่างนั้นแหละนะ
แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เออซึเนสกุ นายชอบพี่ชายมากหรือเปล่า
อ๋อเอ๋เออถามดีฮะชอบที่สุดเลยครับเคารพมากด้วยฮะผมเองก็ต้องพยายามไม่ให้แพ้พี่ชายเหมือนกันอ่ะต้องมางานปาร์ตี้ผมให้ได้นะ
โอ้โห
เออ
โอ้โห เชื่อสนิทใจเลยเหรอเนี่ย
เออฉันรู้สึกว่าถ้าความแตกแล้วก็ซึเนสกุคงน่าสงสารแย่เลย
อืมใช่ใช่ใช่อืมอ่าดีละ หมวกแสงภาพลักษณ์ ซึเนซุกุ นี่นี่ระหว่างที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะช่วยสวมหมวกไอ้นี่เอาไว้หน่อยนะ
ฮะ อุ้ยแล้วประหลาดแฮะโอ้สวมแล้วมันน่าเกลียดมากเลยนะคะเนี่ย
ไอ้โถโถเอ้ย
ก็ก็มันกำลังฮิตที่ญี่ปุ่นเลยนะนี่
เออใช่แล้ว ใช่ฮิตมากเลยละ
อ๋อเหรออย่างนั้นก็อืมแปลกๆแฮะอืมฮิตเหรอเออ
มากเลย
ก็ได้ thank you
โอ้ย
เออคือว่า
หืม
วันนี้คุณแม่คงจะไม่อยู่บ้านแล้วครับคุณครูเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับ
อ๋อ อ้าวว่าไงนะ
โอ้ตายสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
อ้าวคุณนายเองเหรอครับมาพบกันได้จังหวะพอดีเลยแหม
ค่ะ
เอ๊ะแต่ผมได้ยินว่าคุณนายไปที่ฝรั่งเศสนะครับใช่ไหมครับ
จะ อ๋อค่ะค่ะค่ะฝรั่งเศสค่ะอะไรว่าเพิ่งกลับมาได้ไม่นานนี่เองนะคะว่าแต่มีธุระอะไรเหรอคะคุณครู
อ๋อคือคือว่าเรื่องผลการเรียนของซึเนโอะคุงนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วเลวร้ายที่สุดถ้าเซเนสกูไปเห็นเขาตอนนี้มีหวัง
พี่ครับมาแล้วครับพี่ครับ
เฮ้ย ซึเนสกุมาจริงๆด้วยยา
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ
กำลังถูกคุณครูชมอยู่เหรอครับ
คือว่า
ไม่ไหวแล้วความต้องแตกแน่ๆ
ซึเนโอะคุงนะครับผลการเรียนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีจนสอบเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวได้เลยนะครับตอนนี้
โอ้เหรอคะ โอ้
เฮ้
แน่นอนอยู่แล้วแล้วค่ะเหมือนแม่
โอ้ พี่ผมสุดยอดจริงๆด้วย
อ่ะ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 ก็ก็ก็
เก่ง
ดีจัง
นะน้อง
จังเลย
โอ้ เซเนโอะหัวดีขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ในหัวของซิเนซุกุนะใช่นะคนคนที่ถูกฉายแสงด้วยหมวกแสงภาพลักษณ์จะทำตามภาพลักษณ์ที่คนที่สวมหมวกคิดอยู่
ทำไมนะเราถึงได้พูดออกไปว่าผลการเรียนของเขาดีเยี่ยมขนาดนั้นเฮ้ยรู้สึกงงๆไงไม่รู้วันนี้
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชมเห็นไหม
อย่างนี้นี่เองอะ
ฮะพี่ผมเนี่ยนะโอ้ยพี่พี่สุดยอดมากเลยนะฮะเนี่ย
อ่ะอ่ะเหรอเหรอก็นะโอ้ยนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ย
ตัวนี้อ๋อน้อยนะแก โอ้โอ้
พี่ใจแอน
โอ้ ยกโทษให้ฉันด้วยนะขอร้องนะได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยนะขอร้องอ่ะขอร้องขอร้องขอร้องยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าช่วยยกโทษฉันด้วยนะขอร้อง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 จริงๆนะแอนขอร้อง
ฮะโอ๊ย จะทำอะไรแอน เอ๊ะ
ขนาดพี่ใจแอนนะก็ยังไม่กล้าหือพี่ผมอ่ะนี่ดีจัง
ก็ใช่นะเอ๊นี่มันยังไงกันแน่ละเนี่ยซ้ำสองเรื่องแล้ว
อ้าว
ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้เธอเอ๊ะโอ้
ก็
โอ้ตายซึเนโอะซึเนโอะเท่จังเลยเท่มากเลยซึเนโอะ
อ่าฮะ
ซึเนโอะ อ๋อเนื้อหอมจริงๆเลยนะคะ
เอ๊ะหรือว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนที่เจ๋งยิ่งกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ก็ได้นะเนี่ยนะ
เท่จริงๆเลย
ใช่แล้วล่ะ ในที่สุดทุกคนก็ได้รู้ถึงเสน่ห์ในตัวเราเข้าจนได้
เท่จังเท่จังโอ้ยหล่อมาก
เสน่ห์สุกุ น้องกลับไปบ้านก่อนนะน้อง
อ้าวจะดีเหรอฮะไหนบอกว่าห้ามไปที่อื่นคนเดียวไงอะ
ช่างมันเถอะนะรู้สึกว่าพี่จะคิดมากจนเกินไป
อ่าจริงสิผมกำลังจะไปชวนเพื่อนๆมาร่วมงานปาร์ตี้นี่นาเฮ้แล้วเจอกันไปนะ
เออ เออพาเพื่อนมาเยอะๆนะ
พี่เท่จริงๆด้วยนะพี่ผมนี่สุดยอดเท่จริงๆเลย
เออโอ้โห ได้ผลได้ผล
<laughs> เออ
แน่เรื่องที่พูดเมื่อกี้เนี่ยช่วยพูดอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าจ๊ะอ้าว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 ไปไหนอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมฉันถึงพูดว่าเท่จังเลยออกมาได้ก็ไม่รู้งั้นไปนะ
ไม่ไหวเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิจ้าเดี๋ยวจะไปไหนล่ะเดี๋ยว
ซูเนโอะแกมาอาจทำให้ฉันขอโทษแกเหรอหน่อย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 แกอย่าอยู่เลยเฮ้ยอย่าอยู่เลยอย่าอยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ยเฮ้ย
นั่นน่ะมันเป็นผลมาจากของวิเศษของฉันนะ
นายจะทำเท่ได้เฉพาะอยู่ต่อหน้าเซเนสุกุเท่านั้นล่ะรู้ไว้ด้วย
แต่ว่าครั้งเนี้ยถึงจะกลบเกลื่อนไปได้แต่สักวันหนึ่งก็ต้องความแตกอยู่ดีละ
ฮะ
นี่พูดความจริงออกไปจะดีกว่าละมั้ง
พยายามเพื่อเป็นพี่ชายในอุดมคติที่แท้จริงให้ได้เถอะนะทำเองเถอะ
ซิเนสุกุ
ฮะอ้า
เออ
อ้าวพี่ครับ อ้าอะไรเหรอครับพี่
เออ
เอาทำเลยเอาเลยโชว์เลย
คือว่า
พูดเลยพูดเลย
เออคือ
เอ๊ะฮะคือคืออะไร อะไรเหรอครับ
พูดไปสิ
น้อง น้องอย่ากลับอเมริกาเลยนะอยู่กับพี่ตลอดไปที่นี่นะ
ฮ่าฮ่าดีจังเลยนี่โลโก้
เอาโถ่เอ้ย เฮ้ยไม่รู้จักเข็ดเลยแฮะ
ไปหลอก